อาณาจักรแปดหลักครูไพบูลย์รวยไม่สนใจใคร โลกออนไลน์กำลังมีประเด็นครูไพบูลย์แสงเดือนให้ลูกหมากินช็อกโกแลตที่ผสมถูกแฟนคลับแห่เตือนไม่ควรทำเช่นนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโลกออนไลน์กับกรณีของครูไพบูลย์เจ้าของค่ายเพลงจั๊วจ๊าดสตูดิโอสามีของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาซึ่งล่าสุด เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกได้แชร์คลิปขณะที่ครูไพบูลย์นำช็อกโกแลตป้อนให้ลูกสุนัขสองตัวกินพร้อมยังเอ่ยปากว่ามันสิเมาหมดแล้วแกล้งมันมันดื้อครับกินช็อกโกแลตครับทุกคนซึ่งแม้คลิปจะถูกลบไปแต่เพจดังก็สามารถนำโพสต์ดังกล่าวมาโพสต์ต่อพร้อมระบุว่าเอาช็อกโกแลตที่มีเหล้าเป็นส่วนผสมให้น้องหมากินแค่ช็อกโกแลตก็ห้ามกินแล้วนี่มีส่วนผสมอีกเป็นถึงครูไม่รู้หรือว่าหมาห้ามกินช็อกโกแลตซึ่งหลังจากคลิปถูกแชร์ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มามากมายเช่นเลี้ยงหมาต้องรู้แล้วหมากินอะไรได้ไม่ได้หาเรื่องจริงๆเหมือนเอา poison ให้น้องกินเลยนะหมาย่อยช็อกโกแลตไม่ได้ผมเคยให้หมากินเพราะนึกว่าชอบสรุป admit สามวันกระดูกชิ้นๆน้ำตาลช็อกโกแลตไม่ควรนะครับบ้านผมไม่ให้กินเลยคนเลี้ยงสัตว์ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะหรือบางข้อความก็กล่าวแรงๆว่าสมองมันมีแค่นี้ไม่สมควรใช้คำนำหน้าว่าครูด้วยซ้ำหรือบอกว่าเริ่มเละละการศึกษาสำคัญจริงๆนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกท่านค่ะไปส่องอีกหนึ่งธุรกิจของครูไพบูลย์ต้องบอกเลยว่านอกจากจะเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วยังมีกิจการร้านอาหารอีกด้วยซึ่งใช้ชื่อว่าจัวจ๊าดแลนด์เอาเป็นว่าบรรยากาศที่ร้านจะเป็นอย่างไรไปชมภาพของร้านเลยดีกว่าค่ะซึ่งเรียกว่าร้านอาหารนั้นใหญ่โตกว้างขวางมากแถมยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนเพลงอีกด้วยเพราะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการตลอดเรียกว่าเรื่องฐานะและเงินทองก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะสมฐานะสามีนักร้องสาวที่กำลังดังแบบกระต่ายแต่ในส่วนของข่าวความสัมพันธ์ที่ทำให้แฟนคลับนั้นมีสองฝั่งซึ่งฝั่งหนึ่งก็ร่วมยินดีกับทั้งคู่แต่อีกฝั่งก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่คนที่มีความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับลูกศิษย์จะมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแบบนี้ยิ่งในกรณีที่อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ออกมาพูดในรายการโหนกระแสก็ทำให้หลายคนนั้นไม่โอเคกับทั้งคู่หนักมากซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า feedback หลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ